สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ GAMBOL UNBOXING นะครับ วันนี้นะครับเราจะรีวิวรองเท้า มันเป็นรองเท้าแตะที่เหมาะกับกิจกรรม outdoor ต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์ที่แบบอยากจะซื้อเต็นท์อยากจะออกไปแคมปิ้งอยากจะออกไปเดินป่า เราก็เลยนำเสนอรองเท้ารุ่นนี้ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับว่ารองเท้า จี เอ็ม สี่ห้าศูนย์สี่เก้า หน้าตาเป็นยังไง โอ้ โอเค หน้าตาความถึกดูแมนแมนของเขาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่ามันคือรองเท้าที่แบบสามารถใส่ไปลุยได้จริงๆจริงมันก็คือรองเท้ารัดส้นหรือว่า sandal แล้วเรามาดูกันครับว่า detail ของรองเท้ามันเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากส่วนของรองเท้าที่สำคัญที่สุดก่อนเลยก็คือเรื่องของการมีสายรัด ซึ่งมันเป็นสายรัดสองส่วนด้วยกันนะครับก็คือเป็นสายรัดหน้าเท้านะครับแล้วก็ส่วนของข้อ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับเขาถูกออกแบบมาเพื่อให้แน่นกับเท้า ที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับกิจกรรม outdoor เนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราไปเดินป่า ไปลุยน้ำไปเจอพื้นที่ที่มันมีพื้นที่ขรุขระหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะช่วย save เท้าในการทำให้แบบไม่แบบข้อพลิกรองเท้าคู่นี้มันถูกออกแบบมาด้วยวัสดุที่ค่อนข้างแบบดีมากๆนะครับด้านบนเนี่ยผมเห็นละมันเป็นหนังสังเคราะห์ดูดูแบบดูแข็งแรงมากจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำส่วนนี้กันนะครับก็คือเขาเรียกว่าเวลโก้นะครับไอ้เจ้าเวลโก้นี่หน้าตาเป็นยังไงหลายๆคนอาจจะชินกับคำว่าตีนตุ๊กแกนะครับหรือว่าสมัยเด็กอะแม่ผมเรียกว่าแควกแควกแควกข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมก็คือมันค่อนข้างทนมากๆมันสามารถแกะง่ายใส่ง่ายนะครับเนี่ยแกะปุ๊บแล้วก็ปรับระดับได้นะครับซึ่งเจ้ารองเท้ารุ่นเนี่ยมันปรับได้ทั้งหน้าและหลังครับเราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ตามแต่ที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยใส่แล้วแบบสบายอะไรเงี้ยจริงๆแล้วรองเท้ารุ่นเนี่ยครับส่วนใหญ่คนจะแกะกันด้านหลังเวลาเราสวมเข้าไปมันก็จะรัดแบบนี้ นะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยผมจะปรับด้านหน้าด้วยเพราะว่ามันจะทำให้กระชับเท้าเรามากขึ้นเพื่อไม่ให้มันเลื่อนหลุดตัวด้านหน้ามันจะเป็นตัวหลังหลังเวลาที่เราเดิน นะครับส่วนตัวของพื้นเนี่ยมันคือ G B O เทคโนโลยีเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดมันดีที่สุดจริงๆนะครับพื้นรองเท้าเองเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาให้มันมีร่องปุ่มจุดที่เราสามารถระบายอากาศในระหว่างที่เราเดินมันเป็นพื้นที่ประสิทธิภาพค่อนข้างดีมากนั่นแปลว่าเราไปลุยน้ำปุ๊บมันแห้งทันทีเลยมันแห้งเร็วมากๆมันไม่อับชื้นส่วนพื้นนะครับพื้นมันเองเนี่ยครับมันจะมีสัญลักษณ์ของแกมโบอยู่เป็นสีแดงชัดเจนเลยส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงที่ที่แอบชอบจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ จริงๆแล้วเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่แต่มันคือตัวที่สามารถเอาไปร้อยกระเป๋าได้เพื่อนผมเคยพูดว่าการร้อยอะไรแบบเนี้ยที่กระเป๋าแม่งโคตรเท่เลยว่ะ ซึ่งผมก็คิดว่าแบบเออมันจะเท่ยังไงวะแต่ว่าเราเคยเห็น reference ของต่างประเทศอะครับคือเขาก็มีเขาก็ทำกันผมก็แบบชอบมากสังเกตดีๆว่าเราจะเห็นแบบ backpacker หรืออะไรพวกนี้เขาชอบใส่รองเท้าแบบนี้กันด้วยความที่เขาสามารถใส่มันได้ทุกวันไปได้ทุกที่สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ จี เอ็ม สี่ ห้าศูนย์สี่เก้า นะครับ มีทั้งหมด สี่ สี แต่วันนี้เราเอาสียอดฮิตมาให้ดูนะครับ ก็คือสีครีม จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสีดำล้วนก็มี มีสีน้ำตาล มีสีกรม ก็เรียกได้ว่าเป็นสีแบบยอดฮิตของผู้ชายทั้งหมดเลย มัน run size ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สี่สิบสี่ นั่นแปลว่าอย่างที่ผมบอกครับ ผู้ชายไซส์ใหญ่ใส่ได้ลุยได้เต็มที่ มันมาพร้อมกับราคาแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งไอ้เจ้า หกร้อยห้าสิบ บาท แล้วมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่แบบอัดแน่น แล้วก็ดีไซน์ที่แบบว่าคิดมาแล้วแบบดูดีมากๆขนาดนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยก็เหมาแน่ๆครับแบบเอาทั้งหมดสี่สีนั่นแหละนะครับ ใครที่เล็งรองเท้าคู่นี้ไว้ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ shop dot gambol dot co dot th หรือว่าเข้าไปซื้อกันได้ที่ Shopee และ Lazada ครับ เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับว่าใส่มาแล้วเนี่ยมันจะเหมาะ มันจะคูล มันจะ outdoor จริง ๆ หรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ